หมูไหม้แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขายหมูปิ้งวันสุดท้ายแล้ว อีนางผัว อีนางผัวหน้ายูแล้วทุกคน ง้อสังหน้ายูแล้วทุกคน วันนี้ว่าจะตัดผมให้ง้อสังอยู่ ง้อสังสังทอง ง้อสังสังทอง สองสองสองสัง วันนี้มีธุระ ธุระนะทุกคน ง้อสังแพ็คเขา หน้าหงิกหน้างอ ทุกคน ขายหมูปิ้งวันสุดท้ายนะจ๊ะ มาเด้อ ผู้ใดสิกินเด้อ ผู้ใดสิกินก็มาเด้อทุกคนเด้อ ติดภารกิจไง กลับบ้านแป๊บนึงก่อน ติดภารกิจนะคะทุกคน ก็เลยต้องเดินทางกลับบ้านนอกคืนนี้ เนื่องจากพ่อไม่สบายนะจ๊ะทุกคน คิดถึงแอดมิน คิดถึงแม่ค้าก็กดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เจอกันในโลกความเป็นจริง เราต้องเจอกันในโลกยูทูบออนไลน์นะทุกคนนะ สวยมากเลย สวยมากเลยทุกคน สวยมากเลย ปัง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  มันบ่ไหม้ดอก คนไทยคลิปคราวเดียว มาเด้อลูกค้าเด้อ เสียงรถมาแล้ว สวยๆ กันเลยจ้า ฉ่ำๆ เลยนะ วันนี้ไม่ได้ย่างแห้งนะทุกคน ถ่านมีจำนวนจำกัด หมูเราเอามา 100 ไม้ ข้าวอะก็เอามาน้อยนะคะ ไม่ได้เอามาเยอะนะคะ มีน้ำพริกมีแค่นี้แหละทุกคน น้ำพริกมีแค่นี้นะคะ ใครอยากกินไปซื้อตลาดไทนะจ๊ะ แถวนี้ไม่มีขายแล้วนะจ๊ะ เนี่ยทุกคน ไฟต้องค่อนข้างแรงหน่อยนะ ถ้างั้นมันขึ้นไม่ได้ เพราะหมูมันเละ มันเป็นหมูบด เซ็ตหมูเป็นทรงทุกคน ช่วงนี้หมูมันเละ ยุ้มๆ เข้ากันดีๆ ทุกคน นั่นๆ กล้องฉันเป็นระบบ กล้องฉันเป็นระบบเซ็นเซอร์ มันเป็นของมันเองแหละ มันแล้วแต่รุ่นเนาะ ซัมซุงก็ได้ แต่ J7 ฉันบ่เป็นเด้ แต่ว่าถ่ายออกมาดำปื้อๆ อยู่ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนี้นะ การสั่นสะเทือนมันดีอยู่ เดี๋ยวทุกคน มองกลางนี่เซาแห้งแล้ว แต่สีแห้งถ่ายๆ แต่แม่ค้าก็ไม่เขี่ยนะทุกคน มันไหลเอา หมูมันจะหมดแล้วแหละ ย่างอีก 20 ไม้สุดท้ายทุกคน สวยปังวังเวอร์ แม่ค้าจะกลับไปเกี่ยวข้าวนะทุกคน เพิ่นบอกว่าข้าวพ่อเกี่ยวแล้วยามใดมึงสิมาว่าซั่น ข้าวพอเกี่ยวแล้วนะทุกคน แต่ฉันนั้นกลับไม่ได้ ฉันติดภารกิจ ฉันเคลียร์ค่าที่ฉันก่อนวันนี้ ก่อนฉันก็ยังไม่ได้อ่านสัญญงสัญญาอะไรหรอก เพราะว่าตั้งแต่ฉันขายของ 2 ปี ฉันก็ไม่เคยอ่านสัญญามัดจงมัดจำอะไร บ่เคยอ่านกฎระเบียบนะจ๊ะ ขายอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคน จนมื้อนี้สิอ่านอยู่ <laughs> ประมาณนั้นแหละ สวยงาม พี่เอามาแถบนี้ อันน่ะ เอามาแถบนี้ไฟแรง เออ ไฟสิลวกมือไหมทุกคน นี่แหละทุกคน จัดทรงฟาดเป๊ะ พามาแล้วจ้ะ ไปขายของนะจ๊ะ ลอยไม้สุดท้าย เพราะว่ามื้อวานไปเอาหมูลอยไม้ มื้อวานไปเอาหมูลอยไม้นะทุกคน ลอยไม้สุดท้ายนะทุกคน มีลูกค้าแอบมองว่ามึงถ่ายอะไรวะ ว่าซั่น ประมาณนั้นละ สายตา จะดูนมแม่ค้า นมแม่ค้าก็ไม่ใหญ่นะทุกคน นมน้อย <laughs> พุงบังนม โอ้ ลูกสองแล้ว มันบ่ยังแล้ว เฒ่าแล้ว 37 ปีแล้ว เฒ่าแล้วทุกคน เฒ่าแล้วนะจ๊ะทุกคน 37 นี่ไม่ใช่น้อยๆ แล้วนะ ประมาณนี้แหละทุกคน ซ้ำๆ จ้ะ ซ้ำๆ นะทุกคน ต่อไปจะเป็นคลิปแบบว่าอยู่บ้านนอกบ้านนานะคะทุกคน นี่นะจ๊ะ หมูบดมันจะเป็นอย่างนี้มาทับๆ ซ้อนๆ กันมาทุกคน มันละลายหมดแล้ว เดี๋ยว ปึ๊บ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  แล้วเราก็มาจัดทรงใหม่ แล้วก็เป๊ะๆ ไฟก็ค่อนข้างออกแรงหน่อยนึง ถ้างั้นมันก็ย้วยลง อันนี้มันขึ้นไม่ได้ มันย้วย ก็เลยให้เว้นกลางไว้ก่อน ถ้าอย่างเงี้ยได้แล้วทุกคน นี่ ถิ่มไว้จะเข้า เปลี่ยนฝั่งก็ได้นี่ เพราะว่าฝั่งนั้นบ่แห้ง ฝั่งนี้มันพอได้อยู่ เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้นะ ถ้าจับอย่างนี้แล้วมันย้วยขึ้นมาด้วยกันไม่ได้ สังเกตง่ายๆ อันนี้มันจะเป็นเหลืองๆ แห้งๆ ไง เริ่มแห้งแล้วอะ ถึงจะขยับได้ คือจั่งเพิ่นติดกาวตาช้างมาแหม เอาหนึ่งไก่แงะทุกคน ประมาณนี้จ้ะ นี่เด้อ เป็นแบรนด์ลุงวัดนะคะทุกคน เป็นหมูบดนะ มันจะเป็นเกรด B เกรด A กับเกรด B ต่างกันยังไง เอาสิว่างก็ว่าง เกรด A จะเป็นหมูสไลด์ 1 มิล ถ้าเกรด B จะเป็นหมูบดเหมือนที่เราใช้นะทุกคน แพ็คมันจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้ไม้ละ 5 บาท ถามว่าอีหยังแซ่บกว่า ข้อยว่าอันนี้แซ่บกว่าหมู่แหม ข่อยว่าอันนี้แซ่บกว่าหมู่ มันสิมีแบบสั้นอยู่ เป็นแพ็คสีขาวสีเขียว แต่อันนี้แซ่บกว่า นี่ทุกคน ถ้ามันติดกันนะ อย่างเงี้ย ถ้ามันเซ็ตตัวแล้วก็เฮ็ดได้ อันมันบ่ทันเซ็ตตัวเลย เป็นหมูดิบทั้งสองฝั่ง ไฟบ่แฮงนี่ก็ตัดบ่ได้ มันก็หยั่วใส่กัน อย่ามาสลัวผัว อยากออกกล้องเลยนี่เพิ่นนี่ นี่ทุกคน ประมาณนี้เลย นี่ทุกคน วันนี้เราจะเป็นเด็กไร่เด็กนาเด็กป่าเด็กดอยนะทุกคน ไปหากรีดยางรับจ้างพี่ชาย อ้ายไปเหมาป่ายางไว้หลายทุกคน บอกว่า 1,000 ต้น เสริมความคุยแล้วว่าสิไปเบิ่ง ต่อไปฉันจะไปแบบว่า มันบ่มีคนดูแลลูกนำนะ ก็เลยต้องกลับบ้านจ้า ลูกคือสองคน ลุงมันขาดรายได้ เพิ่นบ่ได้ไปกรีดยาง เพิ่นเลยใจฮ้าย เพิ่นใจฮ้าย เพิ่นบ่ได้กรีดยาง เพิ่นคึกคะนอง <laughs> ก็พ่อนอนโรงพยาบาลกับแม่เนาะ มันก็ไม่มีใครทำอันนี้เนาะ แล้วทีนี้ไก่อะ ไก่ก็คอกหนึ่ง แพะก็คอกหนึ่ง หมูงัวน่ะบ่ทันได้หลาย แล้วก็มีโรงสีน้อย โอ้ ผู้บ่าวผัวเขานี่ ไปนั่งไป ไปนั่งไป แก่แล้วไป ไปนั่งไป แก่แล้วไป มื้อนี้ใจดีไล่แต่ผัวไปนั่งเลยทุกคน ไม่หรอก หมูมันมี 100 ไม้ หมูมันมี 100 ไม้นะทุกคน ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วทุกคน ย่างแป๊บเดียว ปุ๊บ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  ถ่านใส่ 30 บาท มื้อนี้บ่ซีเรียส บ่ซีเรียส ลูกค้าอยากกินลูกค้าก็มา ลูกค้าบ่อยากกินแม่ค้าก็สิขายเบิด แม่ค้าก็หนี พี่เอาใบนวะออกมาอ่านดิ น่ะๆๆ ใบค่าที่อยู่ในกระเป๋า มาอ่านดู แกอ่านแล้วแกสรุปให้ฉันด้วย ฉันไม่ชอบอ่านหนังสือ ฉันขี้เกียจ แต่ฟังนิยายกับฟังเพลงฉันชอบ แอดมินช่องนี้บ่มักอ่านหนังสือ ขี้คร้าน แม่นดอก ทุกคนบ่มัก ฉันต้องจูนสมองไว้นำจั่งซี้นะ ฉันเลยบ่ชอบ ฉันไม่ชอบการอ่านหนังสือ ฉันชอบแบบว่าทฤษฎีปฏิบัติไปเลย <laughs> เป็นแม่ที่ไม่ดีนะจะบอกให้ บ่มักอ่านหนังสือ แต่สอบก็สอบได้ แต่ซุมเรียนเก่งก็บ่ได้เกินฉันดอก ฉันสิบอกให้ มันก็มีปี้น้อยปี้แน่คือกันล่ะ ปีแรกฉันก็บ่กล้าเฮ็ดดอก ปีต่อไปฉันก็เฮ็ดนำ เพราะว่าเขาเฮ็ดให้เห็น <laughs> ไม่มีใครไม่มีปี้น้อยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ